เท่าไรยัง แทนใจ
แรก
แต่บีกลัวเขาไหม
ไม่กลัวน่ารักดีไหวยัง เต้นอีกค่ะลูกพี่ชอบ <laughs> เอ็นดูจริงเหรอครับลูกชอบเหรอครับอ้าวลูกชอบอ้าวน้อง อย่าให้น้องให้ลูกพี่เขาผิดหวัง นะครับเขาบอกลูกพี่เต้นตามทุกเพลงเลย
จริงเหรอคะ
น้องทานหมดแล้ว
Baby Shark ไหมคะหนู Baby Shark ติดติด เอาไหม
นึกภาพกำลังจินตนาการเด็กเต้นตามอยู่นะแล้วก็มีเรานั่งดูแล้วน้องก็เต้นไปเต้นไป เอ็นดูอ่ะ
ไอที่น่ารักแบบนี้ทุกวันไหมคะไม่ทุกวันค่ะทุกคน บางวันก็น่ารักกว่านี้ค่ะบางวันก็น่ารักมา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 ก ใช่ไหม
อยู่เต้นสิ จากดอยปูหมื่น สั่งกันได้นะครับทุกคน กล่องเล็ก ก็คือกดในตะกร้าขนาดเล็ก350ขนาดใหญ่คือกล่องใหญ่850นะครับผมนี่ลองเลยครับนี่ชา นี่ครับ ตะกร้าอะไร เขินเลย
กัน
เห็นแฟนเต้นเห็นครับเนี่ยน่ารัก เข้ามาในนี้ครับทักมาในนี้นะครับเรื่องตัวแทนหรือว่าสั่งสินค้าในนี้ได้เหมือนกันนะครับทุกคนนี่เลย
เวลาก้อนหมันเคี้ยวลิชี่ทำไมตบหัวค่ะทุกคน
ไม่ได้ตบลูบหัวครับลูบหัวลูบเบาๆนะฮะ น้องเริ่มหลอนแล้วฮะหลอนมองแล้ว
กลัวไปหมดแล้วค่ะทุกคน
เคยทะเลาะกันไหมยูเล่าซิยูฟ้องซิ
ไม่หลักเลยเหรอ
ไม่ต้องเยอะนะ คร่าวๆนะไม่ต้องลงลึกมาก
<laughs> เขาบอกว่าทำไมทุกเพลงเราเต้นเหมือนกันหมดเลย <laughs> เพราะว่าเต้นมั่ว
<laughs>
ทำไม เต้นไม่เป็น
ก็เปิดเพลงที่เต้นเป็นสิ
เหรอไม่มีเลยอ่ะ
ทำไมน้องเขียนกลับหัวได้อะตื่นเต้นจังเลยอ่ะ
<laughs> ไม่ได้เขียนกับหัวได้เรา
เออเขียนกลับหลังได้ทำไมทำได้เก่งมากเลยอ่ะ
เขียนฝั่งนี้ก่อนแล้วเราก็ลอกลายมันกลับด้านไป
อ๋อ อุ้ยน้องฉลาดอ่ะ ถ้าเป็นผมคงทำไม่ได้อ่ะ
เหนื่อยไหมคะ
พักก่อนครับ ขอยืมริชชี่สักวันได้ไหมไม่ได้ครับไม่ได้
พี่กอลองเพลงนี้หน่อย <laughs> เหมือนจะหาวเลยอะเหมือน
AI มันชอบดูคนเต้น
อ๋อ ก็เลยเพลินไม่ทันสนใจตะกร้า
หลังสองเรื่องนี้มีรับซีรีส์หรือละครเพิ่มอีกไหมครับตอนนี้ยังนะครับยังดูอยู่ยังคุยกันอยู่ยังไม่ได้แบบสรุปอะไรคุยคิวคุยอะไรโปรเจกต์กันอยู่ครับ ตะกร้าจะไม่บินถูกไหม
ไม่มีดูนี่ให้หน่อย
ครับ
เนี่ยคืออะไร
ฮะ
เนี่ย
ไหน
เนี่ย
ไม่รู้อะ ไม่ต้องสนใจหรอก ถ้าไปก่อนจะเต้นจะสั่งสามกล่องอุ้ยสั่งก่อนสิ สั่งก่อนสิ อีกไม่กี่นาทีเราจะไปกันแล้ว นะครับ ใครที่สนใจตอนนี้ มากดตะกร้าได้อีกเลยนะครับมาครับออเดอร์ยังได้อยู่นะครับตอนนี้ตะกร้าวันนี้ตะกร้าเรานิสัยดีไม่ดื้อครับไม่ปิวเลย <coughs> ช่วงไหนที่เราไม่ได้มาไลฟ์นะครับทุกคนเข้าไปในนี้ก่อนไปเป็นเพื่อนกับพวกเราไว้ก่อนไม่ต้องทำอะไรก็ได้ยังไม่ต้องซื้อก็ได้
ใช่ เหมือนมีโปรดีๆ มีอะไร มีโปร มี product ใหม่แล้วก็จะมาแนะนำ
ใช่คือในนั้นเราก็จะคอยส่งโปรโมชั่นให้คือยังไม่ต้องซื้อก็ได้แค่ add ไว้เป็นแบบไปเป็นเพื่อนกันก่อนแล้วเดี๋ยวช่วงไหนทุกคนพร้อมหรือว่าสนใจหรือเราจะส่ง พี่สั่งทาง TikTok ไม่ได้เลยครับอ่ะทางนี้เลยครับทุกคนมาทางนี้เลย
ใครสั่งกดสั่งทางตะกร้าไม่ได้นะคะ กดตรงนี้ได้เลยค่ะ หรือว่าเข้าไปที่โปรไฟล์หนูก็ได้นะคะ
ใช่
มันจะมีลิงก์ให้กดอยู่ค่ะ คือแค่คลิกลิงก์นั้นนะคะ มันก็จะสั่งได้เลย อันนั้นง่ายมากๆค่ะ ทุกคนลองกดดูได้
อีกทีนะครับเอาเป็นว่าฝากติดตามด้วยนี่ช่องทางถือว่าอย่างน้อยเราได้รู้จักกัน นะฮะไม่ซื้อไม่ว่าเข้ามาเป็นเพื่อนกับพวกเราก่อนเดี๋ยวเราจะมีโปรโมชั่นดีๆอย่างที่พี่บอก
ใช่ค่ะ
คอยส่งอัปเดตให้เรื่อยๆ
แล้วเราก็จะมี product ใหม่ๆที่ออกมาที่อยากแนะนำให้ทุกคน
ใช่คือไม่ได้มีแค่ชาเดี๋ยวจะมี product มาเรื่อยๆและจริงๆผมก็ฝากคอนโด <laughs> ขายคอนโดด้วยปิดท้ายขายคอนโดอยู่ใน TikTok ของตัวเองเข้าไปดูได้ไปแนะนำอธิบายแล้วว่าเป็นที่ไหนอะไรยังไงราคาอะไรยังไงนะครับก็ฝากทุกคนเข้าไปใครที่หาคอนโดอยู่แล้วแบบอยากได้ที่พักแถวสมุทรปราการติดรถไฟฟ้าสาย ทิพวรรณเข้าไปดูได้นะครับผมฝากไว้ด้วยนะครับเราไม่ไหวแล้วนะครับทุกคนครับผม ดูคู่เบนจบเพิ่งเจอพี่วายุหล่อมากขอบคุณมากครับผมอุดหนุนชาของเราด้วยนะครับนะฮะตะกร้าอยู่ตรงนี้ถึงแม้เราจะไปจากเราจะเลิกไลฟ์แล้วเราก็ยังไปตะกร้าเราก็ยังอยู่นะครับก็ไปสั่งได้ตรงนั้นนะครับผมน้องน้องลิฟไม่ไหวเราต้องแยกย้ายกัน
แต่ว่ากดที่ตะกร้าได้